สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โคกหนองนา <laughs> นะคะ อยู่ที่นานะคะ อยู่หน้า มากับป้าต๋อยคนมีเซนส์นะคะ วันนี้นะคะจะพา FC ทุกท่านนะคะ มาตามต่อกับศาลปู่ศรีขวานดำนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วเข้า 21 นะคะ เลขเข้า 2112 อีกแล้วนะคะ ทั้งบ้านเลขที่แล้วก็เลข CMC ที่เขย่า นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะจะมาขอต่อว่ามันเข้า3งวดหรอบ่ค่ะ เข้า3งวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชม กับปู่ศรีขวานดำนะคะ ก็คือ วันนี้จะมาขอของ ปีหน้านะคะ ของงวดปีหน้าเนาะบอกพูดเหมือนอีกนานนะคะ แต่ว่าไม่นานนะคะ ปีหน้านะคะ อีกไม่กี่วันนี้นะคะค่ะ มาของวดวันที่2หรือเปล่าเลขออกวันที่2ไหมคะ2 มกราคมค่ะ วันนี้เดินทางมา2ช่องนะคะ มากับป้าต๋อยคนมีเซนส์แล้วก็น้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับใครที่ได้โชคได้ลาภเนาะถ้า อยากจะ ร่วม น้องน้ำพี่โอนตังไปเท่านี้เท่านี้นะพี่อยากจะร่วมทำบุญด้วยเผื่อน้องน้ำไปศาล นั้นศาลนี้ศาลนู้นศาลนั้นนะคะ ก็ ให้น้องน้ำซื้อของกราบไหว้ปู่หรือว่าค่าน้ำหมอกน้ำมันการเดินทางซื้อธูปซื้อเทียนอะไรเงี้ยพี่โอนไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะค่ะ วันนี้จะมาจุดเลขธูปนะคะ แล้วก็เขย่าเซียมซีนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างหน้ายังไม่ขี่รถ เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวขอยเอากล่องมาก่อน นี่ค่ะ ลม แล้วก็อยู่นา อันนี้คือไถกบตอ ไถเฟี้ยงไถแบบปันเฟี้ยงนะคะ ปันเฟี้ยงมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวสิขี่มอไซค์ไป บ่ย่างเข้าไปเด้อค่ะอีกไกลอยู่เด้ จะขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ลมแน่กะ อดสาฟังเอาเนาะค่ะเพราะว่าอยู่นาลมจริงนะคะเพราะ อยู่บ้านนะคะ ก็ลมออกมาทุ่งนายิ่งลมนะคะ ไปน้ำกันนะคะ ขี่เข้า ขอสิสตาร์ทรถจังไหนเอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ได้แล้วนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะขึ้นบ่นี่ ถามอีกเทื่อย่างเอานี่นะคะป้าต่อย <laughs> เปิดกล้องนี่นี่นะคะท่านผู้ชมไป เพิ่นสิย่างเอา คุณค่ะ ทางเข้า หน้าต้นมะพร้าว ถึงแล้วนะคะถึงแล้วถึงแล้ว อึบ จะส่งผมจากนิดหน่อย ลม ถึงแล้วค่ะที่นี่ศาลปู่ศรีขวานดำนะคะท่านผู้ชม กับบรรยากาศลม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 มีเสียงธนูว่าวด้วยนะคะแต่ไม่รู้ ท่านผู้ชม FC ทางบ้านได้ยินไหมนะคะ เอาอันนั้นเพิ่นรุดตัวนี้ค่ะ ดอกไม้เพิ่นหลุดลงมาเป็นแบบนั้น เห็น12อย่างเดียวเลย โอ้ นะคะ อันนี้ก็จ้างคนมาเอาปอดขึ้นเนาะค่ะเอาใส่ต้นไผ่ ให้เป็นปุ๋ย ตอนนั้นมาปอดยังเต็มสระเลยนะคะแล้วว่าเพิ่นจ้างคนมาเอาปอดขึ้นเอาใส่ต้นไม้เอาใส่ ปอไผ่เนาะค่ะเพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวกลับกล้องไปดูบริเวณรอบๆนะคะอยากให้เห็นว่าบรรยากาศดีมากนะคะไปค่ะ นี่นะคะ เอาอัน ดอกไม้เพิ่นขึ้นหลุดลงมาสั่นแล้วค่ะลม สงสัยลมนะคะแล้วก็เห็นแต่12เต็มๆเลย เพิ่นให้เห็น12เต็มๆเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นให้เพิ่นเนาะค่ะ โอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ลมค่ะลมลมลม ปุ่นป้าต่อยเพิ่นก็ดูสวนเพิ่นอยู่นะคะนี่ ป้าต่อยเพิ่นกับเมืองอัน ต้นบักพร้าวต้นนั้นต้นนี้เพิ่นเนาะค่ะ ลม ลมอย่างเดียวเลย นะคะ วันนี้เอามอเตอร์ไซค์สีแดงมา มอเตอร์ไซค์สีแดง ป๊าดคือลมแต่สิเว้าได้ยินเสียงบ่ล่ะค่ะคือลมคักแท้ ลมแบบนี้ต้องตั้งกล้องดีๆตั้งขากล้องดีๆไม่งั้นลม แล้วก็พัด ล้มเหมือนตอนนั้นที่ทางน้องน้ำมากับน้องอายนะคะ ลมแรงพัดขาตั้งกล้องแล้วก็โทรศัพท์ค่อยล้มลงเลยนะคะดีตัวหน้าจอบ่แตกบ่หยังไปเนาะค่ะเพราะว่าก็เป็นดินเป็นหนี่จังซี่เนาะบ่แม่นปูนแม่นหยังเนาะค่ะ ก็ค่อยยังชั่วไปนะคะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดตรงศาลปู่ศรีขวัญดำก่อนนะคะ แล้วค่อยจะ มาบอกกล่าวขอโชคขอลาภนำปู่เนาะค่ะ โอ้ปู่นี่เพิ่นให้3 งวดติดแล้วเด้อค่ะนี่ ให้3 งวดติดแล้วนะคะ กับปู่ศรีขวัญดำนะคะ
ย่างตาเสีย
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งสองช่องนะคะช่องป้าต๋อยแล้วก็ช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชม
ยินบ่น้อลมแฮงแฮง
ล มแห้งๆค่ะ ลมแรงมาก จังใดจังสิจุดธูปจุดเทียนได้
จุดใส่ในกระเป๋า เท่านั้นตัว เออจุดใส่ในกระเป๋ามีไฟมาบ่ล่ะ
โอ้ย
สิฝ่ามืออยู่
ล มเนาะค่ะลม โอ้ย เฮ้ย คือลมแต่ เดี๋ยว ไมค์ก็บ่ติด สร้างมันเถอะ ไม่ติดอันเดียว <laughs> ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียน บอกกล่าว ปู่ศรีขวัญดำเนาะค่ะ จุดได้บ่ล่ะแม่จุดใส่กระเป๋าบ่
ลองจุดเบิ่งได้ว่าแต่ไหม้ส่ำใดก็คือเอาส่ำนั้นล่ะเพราะว่า มันลมแรง
ลมแรงมากวันนี้
นี่ก็ลมแรง ลมแห้งแล้วบัดทีนี้ก็ แนวอยู่ทุ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่กลางทุ่งนา
อยู่กลางทุ่งนานะคะ ลมก็แรงแรง
พามาขอโชคขอลาภอยู่กลางทุ่งนาเลยมื้อนี้ เทียนก็จุดแล้วจุด ไม่ดับแล้วเด้อบัด
นะเพราะว่าลม
จุดธูปมัน ทางค่ายก่อนค่ะเนาะไป
ว้ายคุณน่ะ เมืองกากล่องดิเมืองกล่องดีๆสิล่ม กล่องก็สิล่มเพราะกล่อง ลมแห้งหลาย ลมแรงเกิน นะคะ เอาลงไปอีกว่า
มาขอโชคขอลาภ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อบัดทีนี้วันที่ 2 มกราคม 2568เนาะค่ะเนาะ
บ่หันบ่แม่นเว้าอันตอนต้นคลิปว่า2567คือเก่าบ่พี่น้อง
68เนาะค่ะ
ลืมสาวหลงสาวเด้นี่
เพราะว่า เดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้ลมหนาว สิหนาวใส่ปีใหม่แท้เลยนี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ FC โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยลมแห้งค่ะ
โชคดีให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อรางวัลใหญ่ ลมก็ขอตามลมนี่แหละเนาะค่ะ บ่แน่เด้หมู่เจ้าปีใหม่ ปู่ศรีขวัญดำเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ สามโตตรงๆก็เป็นไปได้ มาขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่น เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านเด้อปู่เอ้ย บ่ว่าสิเป็นปู่พานแถวนี้ เพิ่นไปมาหาสู่กันปู่พานปู่ศรีขวัญดำโอ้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  ปู่พญาเต่าเพิ่นรู้จักกัน
3งวดติดแล้วเด้
ฮะ
3งวดติดแล้ว
สามงวดติดแล้วบ่
แม่น
แต่อยู่นี่แม่นบ่
แม่น
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สามโตตรงๆ
บ้านเลขที่เขามาค่ะนำๆเลย
แต่ว่าก็จุดแล้วก็เบิ่งธูปเบิ่งเทียนนำเด้อ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว อันจุดธูปบอกกล่าวกับปู่ศรีขวัญดำนะคะว่าวันนี้มาขอโชคขอลาภขอพรขอ เลขเด็ดนะคะของงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะคะท่านผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ สาธุ
เดี๋ยว อ่ะ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะ
สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ศรีขวัญดำ มื้อนี้ลูกหลานช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ช่องป้าต้อยคนมีเส้น แล้วก็พร้อมทั้ง FC ที่เพิ่นเมืองปู่อยู่ทาง YouTube ในจอเพิ่นอยู่ทางไกลเนาะปู่เนาะเทิงต่างประเทศก็มีเด้อปู่มื้อนี้ก็ตั้งใจเดินทางมาขอโชคขอลาภนำปู่มาขอเลขเด็ด ของดีนำปู่ ของปีหน้า
แม่นปีหน้าเพราะว่าคือจั่งโดนเนาะปีหน้ามัน
ของงวดวันที่ 2 มกราคม 2568เด้อปู่ เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวตรงๆแล้วก็เลขท้าย 2 ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ให้ปู่ดลบันดาลให้เลขธูปกับเลขเซียมซีที่ลูกหลานมาขอมื้อนี้ให้เข้าเด้อปู่ให้เข้าตรงๆปังๆเฮงๆเลยคือจัง 3 งวดที่ผ่านมาปู่ให้เข้าปู่ให้เลขเด็ดเลขดีนั่นล่ะให้เข้าให้โชคให้ลาภเด้อปู่ กะมื้อนี้เลขธูปก็จุดแล้วเด้อปู่แล้วก็สิเขย่าเซียมซีเนาะปู่เนาะ ก็ให้ปู่ดลบันดาลให้โชคให้ลาภให้เลขไปออก3 ตัวตรงๆ2 ตัวตรงๆของงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินนำเด้อปู่เด้อสาธุ สาธุสาธุ
เด้อปู่ มาขอพรขอเพิ่งบุญบารมีเปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่นำเด้อ ให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินเพิ่นได้ ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเลย สาธุ โอ้ยเจ็บขา
ล่ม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  อ่ะเดี๋ยว จะมาเขย่าเซียมซีด้วยนะคะวันนี้ก็คือขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีแค่นั้นแหละค่ะ
สองอย่าง
สองอย่าง เซียมซีครบบ่นี่
นับเบิ่งสิ หาเที่ยเพิ่นเอามาบ่ครบ แต่ว่าลมแรงแรง
1นะ 2
งวดที่แล้ว เลข
3
2112ปูเขา
4 5 6 7 8 9 0อ่ะ จะเขย่าเซียมซีนะคะระหว่างที่รอเลขธูปไม่หมดนะคะท่านผู้ชม สาธุเด้อปู ให้เลขเขาคือจังหวัดบังหันเด้อ ออกมาแล้วไม้แรก
หมายแรก
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหมายเลขหนึ่งหมายแรก
หนึ่งมาแล้ว
ไม้ที่สอง หมายเลข0ค่ะ10
หมายเลขที่ปูได้10สันมีเก้ากับหกอะ ตรงเป๊ะออกแท้
เอา ไม้สุดท้ายนะคะไม้ที่สามหมายเลข2 102หรือว่า702
102มันก็มีเบิดตอนนั้นใน
กับมีเบิร์ดนั่นแล้ว
บ้านเลขที่ปูนะ
ก็ มีหมดนะคะบ้านเลขที่ปู่
ค่ะ
102หรือว่า702 นะคะ
แม่นค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เก็บ ไข่เย่าแล้วก็ต้องเก็บใส่กระเป๋าเดี๋ยวลืม
ทางช่องทางทีมงานน่ะก็หาแนวทางไปฝากไปตอน FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะหาแนวทางไปฝากท่านผู้ชม ทุกๆท่านเนาะค่ะ
ล่มค่ะ เดี๋ยวรอเลขทูบก่อนนะคะท่านผู้ชมรอเลขทูบก่อน
เลขธูปใหม่ใกล้สิเบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าล่มไปล่มมากก็เริ่มหนาวเด้อค่ะเสียแขนยาวก็บ่ได้ใส่มา
เลขธูปนะคะใกล้จะไหม้หมดแล้วนะคะ มีเก้ามีสอง เลขเซียมซี่ได้102อ่ะนะ
แม่น
102เลขเซียมซี เลขธูปเห็นเก้ากับสองแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม บาดลม ไปลมมาก็หนาวคือว่าล่ะ อากาศเย็นเดี๋ยวกับปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ ลมหนาวสิหนาวเข้าปีใหม่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพเด้อนี่ อากาศเปลี่ยน
คนเฮ็ดงานบริษัทยังสิว่าได้หยุดปีใหม่เด้อค่ะ แต่ทางนี้สิได้หยุดบ่นี่
บ่
บ่ได้ทันได้หยุดเด้ค่ะ ต้อง
บ่ได้หยุดปีใหม่
โอ้ยก็สิได้แฮงยิ่งถึงยิ่งใกล้วันปีใหม่ ยิ่งก็เหมือนว่ายิ่งเหมือนใกล้วัน วันที่2วันที่1ที่2เนาะทาง FC ก็เฝ้าตารอคอย
แม่น
<laughs> นะคะ ค่ะแนวทาง กะธรรมดาล่ะค่ะเนาะค่ะ ก็หาแนวทางนะคะ ไปฝาก FC ทางบ้านนะคะ เพราะว่า แต่ละศาลแต่ละสถานที่นะคะ
แม่นค่ะ
ถ้าจะให้ FC มาก็ไกลนะคะ ทางนี้อยู่ไกล ทางช่องน้องน้ำแล้วก็ทีมงานอยู่ใกล้ก็จะไป
บ่แม่นว่า หมู่เจ้าว่าไปหลายศาลเลขหลายโตมันบ่แม่นจั่งซั้นเดะค่ะท่านผู้ชม
แล้วแต่ชอบเลยเนาะ
แม่นแล้วแต่ชอบแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะแต่ละหม้องแต่ละบ่อน
ใช่ค่ะบางท่านก็ชอบศาลนี้ศรัทธาศาลนี้อยากให้ไปขอศาลนี้
แม่นค่ะ
บางท่านก็อยากให้ไปขอตรงนี้ ที่ไม่ใช่ศาลนี้จังสี่เนาะค่ะ ก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าไปให้ศาลเดียวอะไรเงี้ย ก็เอ้าน้องน้ำทำไมไม่ไปศาลนั้นให้หน่อยทำไมไม่ไปศาลนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ย เนาะค่ะกะ
ตามใจ FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ แต่ละหม้องแต่ละบ่อนที่ไปก็
ใช่ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะท่านผู้ชม ไปทีมงานไปบ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดเนาะค่ะเนาะ
ทา งทีมงานนี่พยายามตามใจ FC สุดๆเลยนะคะ
ค่ะ
FC คอมเมนต์ว่าให้ไปไหนก็ไปให้ตลอดเด้ค่ะบ่ว่าบ่มีขัด
แม่นค่ะ คันไปได้
แม่นคันไปได้ค่ะบ่มีขัดเด้
เว้นแต่ไปบ่ได้
เนาะค่ะ
อยากให้ FC มีโชคมีลาภอยากให้เพิ่นเบิดหนี้เบิดสินเนาะค่ะเนาะแต่ละหม้องแต่ละบ่อนซุหม้องซุบ่อนที่ไปก็เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เดี๋ยวไปเมืองเลขธูป
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะแต่ละหม้องแต่ละบ่อนสำหรับตัวเลขต่างๆเนาะค่ะเนาะ
เลขธูปเราไปดูเลขธูป
ไปเด้อ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปเมืองเลขธูปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ
เลขธูปคงจะใหม่หมดแล้วนะคะ
เลขธูปกับปู่ศรีขวานดำงวดวันที่2 มกราคม 2568 นี้
แต่ว่าเดี๋ยว บ่ทันได้ส่องเมืองอัน
ปู่ให้
บ้านเลขที่เลยเนาะค่ะ
ค่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภนำปู่เด้อปู่เด้อ
109/12นะคะบ้านเลขที่ปู่
ถูกเอามา
12 109/12นะคะปู่ศรีขวานดำ เนาะค่ะเพิ่นคงจะมักซื้อนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่ามานอนเฝ้ามานอนนา กับทางช่องมาวินมาวินเพิ่นฝันอยู่เด้ค่ะเพิ่นฝันเห็นปู่ศรีขวานดำเลาผู้บักใหญ่หนึ่งเลาก็มักถือขวานล่ะ นุ่งผ้าขาวม้าแล้วก็ถือขวาน เสื้อบ่นุ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมผ้าแพรผ้าสีนุ่ง
น้อยลม
ผู้เฒ่าสมัยเก่าสมัยโบราณ
นะคะปู่ศรีขวัญดำ
หม้องนี้แถวนี้ก็เป็นนาเพิ่นบริเวณแถวเพิ่น
เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ
ปู่ศรีขวานดำ
เลขธูป
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป
922
เอา
922 หรือว่า622นะคะ922หรือ622นะคะ
เออ922
สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ของงวดวันที่2มกราคม2568คอยกสิจอบแต่สิว่า67 2568นี้นะคะท่านผู้ชมปีหน้า นะคะก็ขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่กันทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับเลขธูปกับปู่ศรีขวานดำ922หรือว่า622เนาะค่ะท่านผู้ชม
กะล่มล่มเนาะ
เลยค่ะหมอ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
คือล่มคักแถว
กับศาลปู่ศรีขวานดำค่ะก็สิประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม
ลมจริง ล่มจน กลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะกลัวว่าจะได้ยินแต่เสียงลม
ขอโชคขอลาภเนาะ
ก็ตามนี้นะคะของวันนี้นะคะกับศาลปู่ศรีขวัญดำนะคะท่านผู้ชมก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะคะดูอย่างมีสตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะคะกะ ขอให้ FC ทุกท่านเนาะคะเพิ่นโชคดีตอนรับปีใหม่นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอากาศเริ่มเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะ แล้วก็วันนี้ทางช่องน้องน้ำกับป้าต๋อยนะคะก็จะได้ขอลา FC ไปก่อนก็ประมาณนี้นะคะเลข CMC ได้102นะคะเลขทูบได้922นะคะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นป้าต๋อยคนมีเซนต์มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ก Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะโชคดีเฮงปังๆกันทุกๆคนนะคะ ถ้า FC ท่านใดนะคะเอา เลขที่ขอได้วันนี้นะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ที่ต่างประเทศหรือว่ากับอะไรก็ช่างนะคะก็ขอให้ มันหมานปังๆ ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ก็ตามนี้ หวังว่า FC จะ ให้ สำหรับวันนี้ก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าก็รอติดตามชมนะคะว่าปุ่นหาวกับพองกันโอ้ยหาวกับบ่นอนอยู่เฮียนเนาะ ป้าต้อยแหม
โอ้ยลมหนาวหาว
นะคะก็ตามนี้ค่ะสิปิดกล่องแล้วป้าต้อยเพิ่นปิดกล่องแล้วว่าไงก็สิปิดเห็นเพิ่นก็มายืนอันอยู่นี่เด้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คือเพิ่นสิให้เฮาทายเพิ่นบุเพิ่นหาวเพราะว่าเพิ่นอยากนอนหรอบ่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ติดตาม คลิปต่อไปนะคะว่าจะไปศาลไหนไปกลางคืนหรือว่ากลางวันไปคนเดียวลุยเดี่ยวหรือว่าไปกับทีมงานใครบ้างอะไรยังไงนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชม FC ทุกท่านไปก่อนนะคะโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ